ยืนแจ๊บแจ๊บให้ลูกแม่บักหลาน้ำพุนะ
โอ๊ย แพะ กินนมป้อน ป้อนแพะกินนม
ครับ
อือ อือ โอ้ เพิ่นกิน นั่น เด็กน้อยอยู่ติค่ะเนี่ย
ค่ะเด็กน้อยอยู่ค่ะขายอันพ่อเอาไปเลยพ่อไปทำบุญเลยคุณอยู่คอกนี่มีแพะมีกระต่ายมีหนูตะเภา
ค่ะ เอา เอาเอาเอา บ่ทันได้อิ่ม บ่ทันได้อิ่ม
ค่ะบ่ทันอิ่มอยู่
อือ
เดี๋ยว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 แม่เอาให้เดี๋ยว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 
อือ อือ
อู้ที่ละมันขันมันบ่อิ่มมันบ่เศร้าดิเอาพ่อ
อืออือ อือ อือ
กินพุ่นไปกินน้ำพ่อพุ่นกินน้ำแม่มันหมดแล้ว
อือ อือ โอ้
เนี่ยย่ามขายได้ก็ไว้ถ้าซื้อให้เพิ่นละเนี่ยกับซื้อแนวใส่บาทบ่ได้รับจ้างเงินเพิ่นดอกของของวัดนั่นล่ะของหลวงปู่เพิ่นเสียก็ได้เลี้ยงให้เพิ่น
อืม อืม อืม
ขายได้ก็ซื้อแนวใส่บาทใส่เบี้ยแน่ก็ลวงนมเพิ่นแน่จังซี่ล่ะ
อืม อืม
บ่ได้กินก็บ่ได้กินก็บ่ได้บ่มีก็ต้องหาให้
อืม อืม
ห้องฮอดยามเที่ยงก็ห้องยามเช้าก็ห้อง
อืม อืม
คันได้ยินเสียงเฮามาจอดรถแม่แม่รถ
อืมอืม
ก็ต้องได้ไปเขยออกมากินนมจ้าอื่นแม่บ่ว่าแบ่แบ่ดิ
อ๋อ แม่
แม่มันบ่คือหมู่เลยมันอื่นแม่เลย
อืม <chuckles>
นั่นกำหนึ่งพ่อสองกำดิแม่ใจสองกำดิ
อืม
อันนี้หนูตะเภาอันทั้งนั้นแท้
อืม แต่กี้นี่มีไอ้
แม่ไปพายเอาหนูตะเภามันหลายถิ่มผักบุ้งลงเอาออกจากยางซะแล้วมันสิแลนมาเลย
ค่ะ อืม โอ๊ย แม่แม่
อืมแม่แม่ขันอยากในห้องจังซี่ล่ะปล่อยมันหลุดนะ
อืม ปล่อยลูกลูก
มันกินนมแล้วมันก็บ่ยากของมันมันอยากกินนมมันห้อง
คันเรา ล่ามไว้จั่งซี้ อั่น นั่นเขา ผู้เขารักสัตว์น่ะ เขาว่าเราน่ะ
อืม
ไอ้นั่นเพิ่นเดะ
อืม
อืม
บ่แม่นมันกินอิ่มแล้วเฮาต้องนั้นมันแล่นนำคน
อ้อ
ตัวขุนมันแล่นนำคนตัวนี้ก็แล่นก็บ่ไปไกลตัวนั้นนี่แล่นฮอดฟังคุณเลย
อืม อืม
ผู้ใดสิไปนำเอาไว้ล่ะแม่เอามาหลายไปจูงมากินนมมันอิ่มไป
ค่ะ ๆเข้าใจ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่
อันวันนี้บ่ไปไกลดอกไปฮอดหัวสะพานก็ขึ้น
อืม อืม
น้องอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วติลูก โอ้
อิ่มแล้ว
บ่ บ่เอิ้นแม่แล้ว
อืมเอิ้นคันคันอยากก็สิต้องแม่แม่แม่อยู่หั่นล่ะ
อืม มีตัวเดียวนี่ติเอิ้นแม่ รึเอิ้นหมดทุกตัว
แม่น บ่เอิ้นตัวเดียวตัวมันติดอยู่น้ำฉันแต่มือมันเขาเอามา
อืม
เขาเอามาแทนอันหมากัดแม่มันตาย
อืม
เขาเลยซื้อมาแทนมันก็เลยดูดนมบ่เป็น
อืม
แม่นบ่ให้กินบ่แม่นแม่มันแม่
อืม อืม
บ่ให้กินแล้วก็ได้จำเป็นต้องเลี้ยงเขาแล้วแม่
จ้ะ ลูก ลูก
หนูจะไปกวนแม่
อืม
คันเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็อยู่พญาไทก็จักมัดจังใดมัดเสียกมัน
แล้วห้องน้ำไปเข้าตรงไหนนะเข้าห้องน้ำ
ค่าค่าฝากกกไม่น่ะฝากขอกแทะได้พอ
มาตุ้ยไปแล้ว
เออไปเลย
นี่ขนมปังนะ ให้ตายกันแล้ว
เออเออ
ตุ้ยมา
เออเออ โอ้
ไปฮะนี่เอาแตะเสียกกันไว้
อืม
เอาแตะเสียกกันไว้ไปหากินเลยเธอ
เยอะเลย
ค่ะ
เยอะ